คุณผู้ชมครับท่ามกลางความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางมีสถานการณ์ที่น่าจะซ้ำเติมให้มันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับหลังจากเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิดสองครั้งซ้อนในอิหร่านครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในพิธีรำลึกครบรอบ สี่ ปีการเสียชีวิตของพลเอกคาเซมโซเลมานีผู้บัญชาการกองกำลังอัลคุดส์ของอิหร่านที่เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนของสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ดสิบสาม คนและได้รับบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านระบุว่าเหตุการณ์นี้เป็นการก่อการร้ายแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม โดยระเบิดเกิดขึ้นสองครั้งห่างกันประมาณ สิบ นาทีครับ